สั่นจากวันนี้จนวันตายฟ้าดินจงเป็นพยานจะรักแต่
มาตู้นะครับไลฟ์ตู้ ชอบแนวไหนครับ พิมพ์สอบถามได้นะครับทิ้งเบอร์โทรได้นะครับแล้วผมจะ พิมพ์ตอบไปนะครับหรือติดตามผมหน่อยนะครับ อันใหญ่ก็มีอันกลาง อันใหญ่ อันกลาง อันเล็ก
สวยงามกว่าใครหัวใจถวายเธอหมดสิ้นแม่อยู่พิน ขอบคุณนะที่เธอรักกันนางฟ้าของฉันฉันรักหมดใจ ต่อให้ฟ้าดินสลายก็ยังเป็นเธอ ขอสัญญาว่านับจากนี้ จะจงรักภักดีกับเธอ ขอบใจ เธอ
รอช่างทำงานเสร็จแล้วค่อยไปกินข้าวนะครับนี่ไลฟ์ชั่วคราวก่อนนะครับ อยากได้แบบไหนทักมาได้นะครับ พิมพ์มาคุยกันได้นะครับ มีงบเท่าไหร่ก็พูดมาเลยครับ
นะที่เธอรักกันนางฟ้าของฉันฉันรักหมดใจ ต่อให้ฟ้าดินสลายก็ยังเป็น
ลำโพง10 นิ้ว1ดอกครับกลางคู่แหลมคู่ครับจอ1อันครับฟรีคาราโอเกะครับ เลือกเอาครับจะเอาแบบไหนครับแบบตัวเล็กแบบนี้หรือแบบตัวใหญ่แบบนี้ หรือแบบ กลางแบบนี้กลาง
ดวงใจอาดู
ใหญ่ เล็ก
พอนักดนตรีคลุกฝุ่น
ลุง ลุง ลุงลูกค้ามา
หาเมื่อเจือจู วงบนกันต่อไป ลูกน้อยยังเล็ก
เปล่าผมจะมาถามว่า
พันลายาไว้สดใส
วันนั้นผมมาเปลี่ยนกุญแจไฟให้ผมมาทำที่กล่องไฟ
อยู่เคียงข้าง
สวัสดีหนึ่งคนนะครับ
ทางข้างบ้านเขาบอกว่ามันเป็นกุญแจสตาร์ทไม่ติดเนี่ย
กำลังใจ บนถนนสายรถเมล์
ตอนนี้ช่างกุญแจดูแล้วเขาบอกว่าอาจจะอยู่ที่เราที่กล่องมันก็ สตาร์ทได้
ผู้ชมผู้ดู เป็นมือกีตาร์กีตาร์เก่งมือกีตาร์เป็นร่างกายหัวใจวิญญาณ
ใช้เนี่ย วันนั้นก็ไปใส่ฟิวกัน
ทำงานมานานบ้าน
ทำแล้วเอาไปบัง
สวัสดี 14 คนดู
ยังเช่ารถยังผ่อน
ไม่ได้เอามาเลย แต่จะกุญแจตู้เก่าเขา
ยุคชีไอเมืองอุดร
แต่กุญแจในกล่องรีโมท
ยุคเสียงผู้วีไอพี
กล่องใช้
แผ่นดนตรีอันเดอร์กรา
ไม่รู้ตัวหรอก
วร้องเรื่องราวชาวเฮพี
กุญแจถ้ามันเปลี่ยนได้นะครับ แต่ก่อนเนี่ยใช้มาตั้งนานแล้วอยู่นั้นแหละ
มานานจนวันนี้ มีแค่กีตาร์
เพิ่งให้ช่าง ทำกุญแจให้ดูค่าสอสอ พอทำแล้วก็ลงมามันก็ ตอนแรกมันไม่เรียบ
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรตจากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี
ว่า แต่วันนี้ก็ติดแล้วตอนนี้
สุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนเหลือคุ้มจริงๆค่ะ
เขาต่อ แต่
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
วันนั้นที่จะมาให้ดูว่ามันมีปัญหามันเกิดจากตรงไหนเนี่ย
เทพไทย
อยากจะรู้ปัญหา เขาบอกไม่รู้ปัญหาอยู่ตรงไหนไง ตรงกล่องตรงตู้กุญแจ ช่างก็โทรที่บ้านเขาบอกมาหาจะเป็นกุญแจไม่ถึงมันตั้งไปอะไรนี่แก ก็เลยช่างมาดู
มา สวัสดี4คนดูครับเข้ามาคุยกันได้นะครับ ฟังหมอลำไปด้วยกันนะครับสวัสดี2คนดู สวัสดี3คนดู
ลานุ่มยโส เด้อมองสาวเงาลา บ่เว้นวาง สาวพนังหลีกเลี่ยงไปเคียงสู่เวลา
มาคุยกันได้นะครับขอคนละแชร์คนละผู้ติดตามนะครับ
ลังน้ำตาน้องแก้มแนมดูเดือนเอ้ยเป็นสีลาสมหมายมาสะอื่นได้ยืนจอสองแนม
ฮะ สุดยอดไหม
ลาดูพวกเขายิ้มแย้มเสียงเขาสู้เดือดเล่นหัว
ชอบไหม
คักละน้อแฟนผม ได้จมน้ำยืน
สวัสดี9คนดูนะครับถูกใจเยอะๆนะครับถูกใจเยอะๆติดตามเยอะๆนะครับ
โอ้ยเดนางชายยืนห้องน้ำตาน้องไหลลังอกหักเด็กเล่าสาวเจ้าสังคำจากพี่ซ้ำบ่มีห่วงดวงแดบ่แย่แสเลยนางสามหักลงได้ใจคนแพ้โอ้ยเพียงแพ้รูปหน้าคมสุขมีแต่เจ้าใจสาวสุวรรณ
สวัสดี 28คนดูนะครับ เข้ามาแล้วติดตามด้วยนะครับกดติดตามถูกใจเยอะๆนะครับ
เมื่อนางพุ่นกระมวลสมสมฝากก็เสียงลอยลงไปสวยงามนางนอง
สวัสดี13 คนดู
มองน้ำตาไหลหยดยืนมองกอดกอดนางสั่น ส่วนเรายืนเสือมองเมื่อส่วนเรายืนเสือมองเมื่อจิตใจละเมอเพ้อผัก
มีงบเท่าไหร่มาคุยกันได้นะครับ
น้องกันก็ละเมื่อน้ำสองคำแสนละความปวดละมันเป็นก็บ่หายปานถูกลากลงระวังทั้งใจสิมีไผมามองส่องนั้นใจบางนางเดลาสิมาเอายาหาใจแน่บ่มีทางสิแก่ สิแก่คนแท้ใจผมรักข้าลงลุดลวงดวงแน่ได้แต่ยืนและมองส่องหลดทอชื่นยืนมองน้ำที่ไหลผ่านกับตะวันเมื่อผ่าพี่ไปยโสธรก่อนเคยใจลายเหตุไฉนเปลี่ยนไปโอ้กวนคนจนอย่างที่เขาพา
ถูกใจเยอะๆนะครับถูกใจแบบนี้
ที่แรก
แบบนี้เยอะๆถูกใจเยอะๆติดตามเยอะๆนะครับ
เราไม่อุ่นเหมือนคน
ติดตามแล้วก็อยู่กันเป็นเพื่อนกันยาวๆนะครับชอบ มีงบเท่าไหร่ก็บอกกันนะครับเราจัดการให้นะครับ
ตาตาสวยเกิดมาเป็นคนสวยเสียขอโดนทั้งไม่นี่ตั้งแต่คันคนใจบ่เนี่ยเจ้าอย่าเดียวกันเห็นเป็นผู้แพ้เจ้าความรักไพวันทรมานเด่นหัวที่แรงแนวคนแพ้คือพี่ขัดเทิงคือเครื่องขัดกลนน้ำล้นพันกายเจ็บปวดให้ใจพี่นักหนาเจ็บปวดให้ใจพี่นักหนาหวานวิว่าเธอสองพี่นางเขามา
มีงบเท่าไหร่ก็ถามกันได้นะครับอยากได้แบบไหน มาคุยกับผมได้นะครับ ตั้งแต่เล็ก เล็ก ใหญ่ ยังใหญ่ไปเยอะมากลาง กลาง ใหญ่ เล็ก แล้วก็ช่าง
หนุ่มหมอลำถูกช้ำอยู่ในดวงใจ บุคลาภช่างสวยวิไลหัวใจว่า จะรู้ไหมน้องคำน้ำคำเห็นใจเถิดนา มาน้องงามนาส่งเสียงคอยลอง ครูจ๋าครูมาบอกสมัยจะร้องกล้องครูเบาๆสมัยจะร้องกล้องครูเบาๆ
ฟังเพลงครับฟังเบาๆ
โอ้ยดีน้องเห็นผู้เข้ามาสนตัวแมวหัวใจเพื่อเจ้าจะจนกินเขาบ่ลงบาดผู้ทรงทำไฟได้ให้น้องที่บางจานหาความเดียวเดี๋ยวดูหน้าผู้จางมีนมหมอลำประเพ
ไปยังหิวข้าวแย่แล้ววะ
จำเอิญลำเลินฝากถึงคุณครูแก้มตูรู้ครูจ้าอย่านา มันสะออกใส่สลายสวยวิไลบาดใจจนครู กูลูแก้มเอ้ยกูลูไปลุยนะแก้มเอ้ยไปลุยให้หมอลำคุยจ้าคำได้บ่รถพี่สองแถวจอดรอพะเนาพะนอสาวครูบัน ไอ้นางฟ้าเทวานั้นจองให้แล้วมาพบน้องผู้น้อยก็สอนไอ้พยอนลมพัดสนสาละวนหัวใจเปียวกายได้เพ วันแต่แน่จะแม่นี้เด็กห่างยาหาทางเว้นเห็นไอ้บ่รวยสวยขวัญใจคนยากผู้รับปากว่าจะรับเป็นแฟนที่ไปรักที่บ้านแทนสุขเหลือแสนยามอยู่ใกล้ครู ครู
ครับครูครับ
ครับแล้วผมมารับครูไปดูหนังครูจ๋าสัญญาหรือยังจะรู้เสียจังคำบอก ขอเป็นสุยาตั้งแต่คนครู คุณครูนี่ก็เนี่ยมาหนายรถ
ติดตามหน่อยนะครับ ถูกใจ
ที่บ้านมันเสียวสาว
ถูกใจแล้วก็ติดตามเยอะๆนะครับ
เมียง่วงนักง่วงในจิตจิตพระองค์ลงไหลมีจางใจผู้เจ้าน้ำผู้เข้าสอนเด็กเล็กไม่ให้ที่เรียนหน้าอายใช้มีผู้คอยเป็นหน้าน้อยจากเถื่อยังดีกับหัวมีแรงใจกับรถสองแถววิ่งจริงได้ละว่ามาสนดอกคนสนแต่คนซื้อน้อยด้วยกับผู้อันบอกสันๆให้น้อยกันคนเดียวบอกสันๆให้น้อยกันคนเดียวบอกขอเที่ยวทางวันที่สนแต่น้ำเขาแต่
ชอบแนวไหนมาคุยกันได้นะครับ
ลองวอนมาแฟนแฟนจ้า อย่าลืมลา แฟนหนุ่มประจำอย่าลืมคำให้เลยน้อง หนุ่มบ้านน้ำต้องมา ถึงกลอน
ติดตามเยอะๆนะครับติดตามเยอะๆติดตามให้ความถูกใจเยอะๆนะครับ
ไปถึงบางอ่อน งามงอ
ถูกใจแล้วก็อยู่กันยาวๆนะครับ
มาสี ที่เคยเจอ อย่าลืมเด้อ แฟนเด้อ อย่าเพิ่งลืม หมอลำคนยาก คิด ฮอดเด้ คิดฮอดหลายเด้ ตกหลุมพรางรักเสน่ห์หัวใจสวนเส กาสีพี่จอง หัวใจสวนเสกาสีพี่จอง
ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ เอาตู้ไปฟังสักตู้หน่อยนะครับ
โอ้ยได้นางหัวใจแรงลาของพี่ห่างวันเวลาก็หลังคือลาลาเถิงเป็นสังน้องพรพรตามสายอยากบรรยายคนให้ไปสู่ใจนังน้องไอ้ในห้องหัวใจของพี่คงสิมีแต่น้องของไว้ผู้เดียวแอบรักเดียวใจพี่ไม่ป้องน้องอย่าลืมมาจากเด้อแม่ละสิอายอยากให้หัวใจกับน้องน้ำตาไหลน้องเมื่อพี่เห็นหน้าเธอมันกลุ้มเรือที่จะกลัวแต่เธอจะหนีไม่ใช่ชม
ทิ้งเบอร์ไว้เลยครับแล้วโทรกลับครับ
ลมเอ้ยลมลมจ้าขอวิงวอนให้น้องบางอ่อนไว้นอนแก้วตานอนหลับไปพี่ก็ฝันเห็นหน้าขันเมื่อตาว่าแหงคิดฮอดแต่คุณเนี่ยนักเอ้ยในสมองยังบุญ ยังบุญมาลืมน้องบ่ลงน้องอยู่ทรงทางฝ่ายละสิคิดเห็นบ่คนนี้แต่ก่อนเคยคุยเว้าอ๋อเคยเล่นไปนำกันมันหวนควันแต่เพลงลูกทุ่งอยู่กลางทุ่งนา กาเอ้ยกาลกาเมื่อยามเช้ามันเสียงเหมือนมันพัดกูกินฮอดแต่สู้ราสอ
ไปยัง
ยามสนธยาเมื่อนกกาก็